Welcome to KOT Green Channel เวลเวลเวลวันนี้มากับ KOT Green กับสีผมใหม่ สีผมเดิมเขียวเหี่ยวซับนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคน ไปท่องอาณาจักรตู้เย็น อาณาจักรตู้เย็นของ KOT Green ตอนนี้หลังจากที่ตู้เย็นได้ซื้อมาเป็นเวลาหลาย ๆ เดือนนะ ตั้งใจจะให้แบบว่า เฮ้ยแบบมีระเบียบมากขึ้น ขนมอยู่ส่วนขนม เครื่องปรุงอยู่ส่วนเครื่องปรุง ผักอยู่ส่วนผัก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมกันว่าตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงหนึ่ง สอง สามพัมนี่นะคะ อะไรบ้างก็ไม่รู้ อันนี้ แก้วอะไร แก้วอะไรก่อน ก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่จะเป็นไส้ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดตรงนี้กัน แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นปกติของเรา ดูอะไรบ้างกล้วย มายองเนส ซอส เนย นู่นนี่นั่นอะไร กระทงกะทิ ตะเกียบ นี่ ช้อนนี่ เนยมีตัวนี้ เนยนี่ นี่มาการีนนี่ อะไรนี่ อะไร อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ คือมันรกมากๆ แล้วตอนนี้ผักในสตูก็มันก็ไม่ได้เน่าแหละ มันก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆ ด้วยความที่สตูเราก็คนมันเยอะเนาะ ผักอะไรที่มันแบบมันเหลือใช้ มันเหลือเก็บ ที่มันกำลังจะเน่ากำลังจะเสีย เราก็สามารถเอาไปทำกับข้าวนู่นนี่นั่นได้ แต่ในวันนี้เราจะเคลียร์ทุกอย่างในตู้เย็นออกให้หมด หลังจากนั้น KOT Green ก็จะไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งนะคะซื้อของทุกอย่างขนมนมเนยน้ำอัดลมมาไว้ในตู้เย็นใหม่ทั้งหมด และของในตู้เย็นนี้ทุกคนในสตูดิโอสามารถเดินมาหยิบกินได้เลยตามอัธยาศัย สวัสดิการจากช่อง KOT Green นะจ๊ะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่แมคโครดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรกลับมาได้บ้าง ไปลุยว้าว โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่แมคโครกันแล้วกับพี่เมย์พี่ปูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะไปซื้ออะไรมายัดตู้เย็นของเราได้บ้าง ตอนนี้เราจะมาเลือกเครื่องดื่มกันก่อนแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะกินอะไรดี แต่ว่ามีคนเลือกไปแล้วค่ะ หยิบไปแล้ว หยิบทุกอย่างที่ขวางนะ นี่ก็เอาทุกรสเลยใช่ปะ
เอาทุกรสเลย
จัดไปอันนี้พี่เมย์จะเลือกเป็นพวกน้ำผลไม้นะ ดีต่อสุขภาพของคนในสตูดิโอ
ได้
เดี๋ยวก็จะไปเลือกนมแล้วก็น้ำอัดลมต่อ เฮ้ยเอาเป๊ปซี่แม็กให้อู่ด้วย เฮ้ยจัดไป ตอนนี้เรามาเจอเครื่องดื่มอีกอย่างหนึ่งพี่เมย์
โอ้มันเหมาะมาก
คือคนเออใช่คนในสตูเขาชอบกินเหล้ากัน <laughs> เอาไปผสมเหล้ากิน กิน เออ
ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่น
เอามาขวดหนึ่งเลยเหมาะกับดิวที่สุด
จัดให้ ให้
<laughs> อุ้ยชึบนี่ไงโค้กไม่มีน้ำตาลอู้กินโค้กหรือเป๊ปซี่อ่ะ
สไปซ์
เฮ้ยเอาเป๊ปซี่แม็กให้อู่ด้วย
นี่ไงแต่ว่ามันเป็นเลมอน
อ๋อหรือว่าอันนี้วะ
อัน
เอ้ยเหมือนกันว่ะพี่เมย์
งั้นเอาโค้กก็ได้
โอเค
โค้กไม่มีน้ำตาล
อันนี้จะเป็นโค้กไม่มีน้ำตาลเอาไว้เผื่อให้อาอู่กินเอาไปสองแพ็คเลย
ใช่ โอ้โห
ชูเวฟเฮ้ยชักชูเวฟ เอาอะไร
ดีเลยอาทิตย์นี้ก็จะไม่ซื้อของเข้าตู้เย็น
นม ใช่ไหม
เอาอันนี้เลยได้ไหม ฮะ
เดี๋ยวดูราคาก่อน
อุ้ย
เราเลี้ยวขวาดีเปล่าเฮ้ยเชี่ย
ยังไงมาม่า นี่ไงนะ
เออน้ำนี้ได้ไหม
เอาไหม
เอาเอาเอา
สีอะไร
เอาสีเฮ้ย ทำไมมันมีให้เลือกเยอะจังวะนี่เอ้ยดีโดดีโดอันนี้นี่องุ่นเคียวโฮอร่อยเอาอะไรอีกดีวะ
เออเราเก็บไว้ซื้อนมบ้างเหอะ
เออ เดี๋ยวตังค์หมดก่อน
ว้า
โอ้โหอาเม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีรถนี้ด้วยเหรอ
มีตั้งนานแล้วพี่
เฮ้ยมีรถนี้ด้วยชาไทยอ่ะน่ากินอ่ะ
ชาไทยเหรอ มันแพ็คใหญ่มากอะ
มันเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเก้าสิบห้าบาทเองเอ้ยร้อยเก้าสิบสองใช่
ใช่เหรอ ทำไมถูกจัง
นั่นน่ะสิเอาไหม
เอา
โอ้โหอันนี้เป็นแพ็คกี่ขวดอะ
สิบสอง
ใช่เหรออ๋อเออใช่ใช่ใช่เว้ยระวังตกนะพี่
นี่ไง
อุ้ยตอนนี้แค่เครื่องดื่มก็เกือบครึ่งคันรถแล้ว เรา
พอยัง
ไม่เราเราได้แค่นมไวตามิลเลยเรายังไม่ได้นมรสอื่นเลยอะพวกนมเปรี้ยวนมอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่เราหาซื้อนมอยู่อาเมเจออะไรก็ไม่รู้
นี่
<laughs> อาเมชอบเหรอ
มีชอบมีชอบ
นี่ก็เคยกินนะแบบไส้มันได้เยอะมากอ่ะก็พยายามตักให้ไส้มัน
ใช่
balance กับขนมปังสุดท้ายไส้ก็เหลือเออมานั่งกินเล่นอันนึงเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ออนหนึ่ง
โอเคจัดไป นมเปรี้ยวอยู่ไหนวะตอนนี้เรามาเจอของที่ไอ้บอสชอบกินนี่คือน้ำตาลสดรสชาติแบบ original แล้วก็มีของยี่ห้อแอโร่ด้วยนะไอ้บอสมันกินยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่ไง
อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาเอาดีให้บอส <laughs> ตอนนี้มันยังนอนอยู่เลยอ่ะไปทางไหนต่อดีวะเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันก่อนนะตอนนี้เรารู้แล้วว่าโซนนมเปรี้ยวของเราอยู่ตรงไหนคือมันอยู่ตรงโซนแบบฝั่งอาหารสดฝั่งนู้นเลยตอนนี้เราไปดูขนมกันก่อนนะ <laughs> ดีใจเอาไปดีใจ ข้อดีของการมาแมคโครก็คือเวลาเรามาซื้อพวกอย่างขนมอย่างเงี้ยทิวลี่ทวินอ่ะอย่างเงี้ยไม่เห็นในเซเว่นนะ
เออใช่
ใช่เนี่ยรสเนี้ยเอาไปเลย
มันจะแบบนี้ เฮ้ยของอะไรเหรอ
ใช่อุ้ยรสคุกกี้ว่ะเอา เมื่อกี้เราได้เป็นทิวลี่อะไรไม่รู้เนี่ยทิวลี่อันเนี้ยเราไม่เคยกินเว้ย
ทีโอช็อกโก
แต่ก็เอาไปแล้วฮะ อะไรอ่ะอุ้ยขนมนี้น่ารักว่ะ
เออ น่ารักมากอะอเมก็จะได้แนวๆนี้แหละ
เอ๊ะอันนี้เราเคยกินนี่
อะไรอ่ะ
มันเป็นรสโอวัลตินเฮ้ยทิวลี่มันมีรสโอวัลตินเว้ยพี่ปูก็เคยซื้อทิวลี่รสโอวัลตินนะมันอยู่ตรงไหนวะมันมีทิวลี่
เนี่ยทิวลี่
เออมันมีทิวลี่โอวัลตินนะอ๋อนี่ไงมันมันกลับหลังอยู่
อ้าว
ใช่เอามาสองอัน
อ๋ออันนี้โอวัลตินเหรอคุณนึกว่าอันเดียวกับส้ม
ใช่ อร่อยมากพี่ปูบอกเลย ชวบเอาไปเอาไปอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
บ้าง
น้องเมย์
ฮะ
เดี๋ยวตอนคิดตังค์อ่ะกูจะเอาอันนี้โฮมไปกับอันนี้นะน้องเมย์อย่าบอกเขานะ
ไอ้อะไรเนี่ย อุ้ย
โอเค
จูๆนะ
เราจะทำเป็นไม่ได้ยินนะทุกคน นี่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 
ถ้าไม่มีที่ใส่ร่างใส่ของในห้องนี้นี่อันนี้
นี่เอามาแม่งหมดเลยกินกับอะไรก็อร่อย
รสลาบ
รสลาบ
เดี๋ยวนะรู้สึกน้องเมย์รู้นะขนมเนี่ย
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเราเอาแคมปัสไปด้วยชอบมากเพราะว่ามันแถมของเล่นใช่ไหม
เออใช่ อร่อย
เอาไป เอาอันนี้มา
นี่ไงอันนี้ไงเนี่ย
เออนี่ไง
ชี้อย่างเดียวเลย
ตอนแรกก็ตามหาอันนี้
เออใช่ใช่
ใช่ เอลเซ่ เอลเซ่
เออน้องก๊อต
เฮ้ยฮะ
ใส่ตู้เย็นใครมั่ง
ตู้เย็นก็คนเดียวมันก็ไม่ได้เยอะนะ
เดี๋ยวเพิ่งไปแค่สองจุดสามจุดไม่ใช่เหรอ
เต็มรถแล้ว ปังพี่เมย์ดิ พี่เมย์พี่เมย์ยืนหยิบอย่างเดียวเลย โอเคเรามาเจออันนี้ทุกคนอันนี้คืออัลมอนด์ที่เคลือบช็อกโกแลต
ใช่
เอ้ยมันมีเรื่องเล่าไว้พี่เมย์มันมีเรื่องเล่ามันมียายคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียวใช่ปะแล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะหลานเขาไปเยี่ยมยาย
เออ
แบบไม่ได้เจอกันนานมาก
ไปขโมยเหรอ
เออไม่ได้ขโมยหลานก็แบบเห็นยายมีถุงตรงกลางมีถุงอัลมอนด์วางอยู่หลานก็เลยแบบคุยกับยายเพลินเนาะก็หยิบกินหยิบกินแล้วก็แบบมันหมด เออหลานก็แบบว่าอ้าวยายหนูเผลอกินอัลมอนด์ยายหมดเลยค่ะหนูขอโทษค่ะยายว่าอ๋อไม่เป็นไรอัลมอนด์อันนั้นน่ะยายแค่อมช็อกโกแลตออกแล้วยายเคี้ยวไม่ไหวยายก็เลยคายเอาไว้ แล้วยายเคี้ยวไม่ไหวยายก็เลยคายเอาไว้
ฟิวเดียว นึกออก
กินจนหมดถุงอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาของในรถเข็นคันน้อยๆเนี่ยไปเติมตู้เย็นของเรากันไป เล้ง
ว่าไง
นี่คือของที่พี่ซื้อมาให้ทุกคนในสตูกินกัน
เยอะไหมพี่ก๊อตโอ้โห
ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ
ฮะ
ในกล่อง เฮ้ย
ตอนแรก ไม่ไม่เห็นเลยที่เดินมาไม่เห็น เฮ้ย
พี่ไม่ได้สนองความต้องการตัวเองนะ
ได้ข่าวลดไปสี่โลใช่ไหม
ลดไปสี่โล
อ๋อนี่คือสนองความต้องการของตัวเอง
ใช่อะไรที่ลดไปสี่โลเราจะกลับมาอีกสี่โล มาเราจะไปเคลียร์ของในตู้เย็นกันเดี๋ยวเราเตรียมถังอันนี้แล้วเราก็จะเปิดตู้เย็นดูความรก มาเล้งแรกตรงนั้นเอาของในนั้นใส่ในหม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราก็
ไม่ใช่เห็นไปแล้วเขาเห็นไปแล้ว
เอาแล้ว
ใช่ โอเคมาเรามาเริ่มจากเนี่ยอะไรอะไรที่มันแบบของเบาๆไว้ข้างบนขนมปังทิ้งทิ้งเลยก็ได้นั่นน่ะ
เดี๋ยวขนมปัง อันนี้ตั้งแต่วันไหนหมดอายุตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ศูนย์เก้าหกหกอันนี้ก็ไม่นานนี่หรอพี่กรณ์เนาะ
เออที่พี่ทำเองนั่นไง
อ๋อไอ้ขนมปังอันนั้นใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ทิ้งไปเลยก็ได้
ทิ้ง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 
ทิ้งทิ้งเอาพี่เมย์ทิ้งไปด้วย
มายองเนสงี้น้ำตาลผงบาร์บีคิวชีสชีสนี่ทิ้งเลยก็ได้มั้งแข็งโป๊กเลยเนี่ยทุกคนฟังเสียงดูดิ
ชีส
ปลาหัวหมาแตกได้เลยโอเคดูติดพุงอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตนี้
เล้งกินกินได้
เออเออกินกินได้กินได้มันยังกินได้ใช่
กินกับนม ใช่
มีประโยชน์มาก
อุ้ยมันติดแบบ
อันนี้ติดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันติดจริงๆว่ะ
ดูฟังเลย
เฮ้ยมันติดเลยมันติดอ่ะ เฮ้ยติดอะไรวะ เอาน้องเอาน้องไว้ก่อนไข่อ่าไม่มีใครกินเสร็จกูเด้อ
โอเคเดี๋ยว หมดอายุแล้วยัง
หมดต้นเดือนไม่รู้ใครซื้อมาเนี่ยอันนี้ของใครไม่รู้ว่าเก็บไว้เนี่ยดูปลามันน่าจะเสียแล้วมั้งเนี่ย
ผมหมดต้นเดือน โอ้ยแซลมอนตั้งมันเสียแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่แซลมอนแซลมอนเหรอ
ฮะไม่ใช่หรอแซลมอนนี่ไงปลาส้มแล้วของใครใครซื้อมา
อ้าวใครซื้อมา ไม่รู้เอาของเราหมดนานแล้วนะ มาทุกคนเรามาใส่หม้อที่สองกันหม้อแรกแม่งไม่พอ อันนี้จะเป็นนมสดนะที่มันหมดอายุแล้วแต่ว่าเราสามารถกินได้อีกกินได้อยู่ประมาณสามวันไม่เสีย
อืม
อันนี้ก็คือไก่ไทยไม่รู้น่าจะเน่าแล้ว
เฮ้ยมันใช่ไก่เหรอพี่ก๊อต
ไม่รู้ยังไม่เปิด ฉันเห็นสภาพแล้วมันไม่น่าจะส่งกลิ่นดีสักเท่าไหร่
โอเค
มีคนอยากลองของ
ไปอ่ะ
ลองของใหม่ ลองของ ไอ้นี่มันมาประเดิมทุกงานเลยจริงๆมันก็เยอะนะของที่เราไม่ได้ใช้อ่ะก่อนอื่นนะเราเอาอีถ้วยเคี้ยเนี่ยออกมาก่อน ติดแบบ ไอ้ ติดติดอะไรวะแต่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 
แต่
แต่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 นี่คือไอศครีม
แต่แต่
Dairy Queen ค่ะ
มันติดอะไรอ่ะ
มันจะต้องมีรูให้สอดเข้าไป งาฉันรู้ละเชิบพังคือพัง เฮ้ย มันเข้าแค่นี้ว่ะแน่นมากโอเคโอเคได้ละ
นี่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 
โอเค อือหืออือหือ้
โอ
อะไรวะ
หอมเลยนะ หอมไหม
ไม่รู้มันคืออะไร
เลียลี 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 เอา เอาพี่ก๊อต
โอ้ยพรุ่งนี้มีถ่ายอะไรวะพรุ่งนี้มีถ่ายโปรไฟล์
โปรไฟล์อะไร
อ่าโปรโมทเจลลี่ของอู๋ยี่ห้อ HIYO ทุกคนรอติดตามนะว่าเยลลี่ของเราอร่อยแค่ไหนแต่มันอร่อยจริงลองชิมแล้ว
พี่ก๊อตแล้วข้างบนนั้นมันอะไรนะเพิ่งเห็นอ่ะ
ไหน อ๋อสติกเกอร์หยดน้ำ น่ารักปะ
เออน่ารักดีอ่ะ
น่ารักเหมือนคนใส่
อ่ะ
น่ารักเหมือนคนใส่
อ่ะจริงเหรอ
โอ้ยแรง โอ้ย ทำนมฉันเดี๋ยวมันแตก โอเคทุกคนตอนนี้ตู้เย็นของเราสะอาดเรียบร้อยแล้วดูสิขาวจั๊วะขาวเป็นยองใหญ่ขาวเหมือนเจ้าของช่อง
โมโม
โว้ยอาเมไม่ต้องมาแย่งพูดเลยมาเดี๋ยวเราจะเอาของพวกทุกอย่างมาลงกันกระทิงแดง
เอาทำอะไรอ่ะ
เอามาให้ดู
ไอ้ดิวมันเอาไปผสมผสมกินกับเรา
โอ้โห
โอเคเราจะจัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ เมื่อไหร่จะเสร็จ เพราะว่าจัดคนเดียวอุ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะแต่งแค่นี้มั้ย
ไม่ต้องใส่อะไรแล้วเนาะ
เหรอ
เออ
เออที่เหลือก็ให้หนูกินเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชั้นน้ำอัดลมนะทุกคนถ้าใครอยากกินอยากซ่าๆแบบว่าทำงานแบบเหนื่อยๆก็เข้ามาหยิบได้ตามสบายไม่ได้ห่วง
เอาเราจะจะแช่ยังไงอ่ะถ้าแบบว่าเราทำกับข้าวอ่ะแล้วเราจะเอามาใส่ในนี้อ่ะ
คือครั้งต่อไปถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำกับข้าวปุ๊บ
อ่า
เราจะคำนวณไว้ให้อย่างดีเลยว่า
อืม
เนี่ยเราต้องใช้ให้หมดนะ
ไม่ให้เหลือ
ในใช่ในวันเดียวเราต้องใช้ให้หมด
ว้า
เฮ้ย
ฮะหายไปอันนึงอ่ะ
มันแหว่งอะมันแหว่งพี่เมย์ ฮะ
ไม่ได้กิน ก็แกะมาเมื่อกี้เลย เอาไม่ได้กินจริงๆ
เอาแล้วมันแบ่งอันนึงอ่ะ
ไม่ได้กิน อันนี้ไม่ได้กิน
งั้นเดี๋ยวเรา
ช่วยกันจัดไหม
จัดตรงนี้กันก่อนดีกว่า
ให้เต็มตู้ไปเลย
ใช่โอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
โอเค
พี่เมย์อันเนี้ยมันหายไปอันนึงนะมันแพ็คนึงมันมีสี่อันน่ะ
ใช่พี่เพิ่งแกะไปเมื่อกี้อ่ะ
เอ้า
หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็เป็นพี่ก๊อตปวดฉี่
ไปไหน เล้ง
ปวดฉี่
อะไรในมือ
ฉี่
เล้ง โอ้ แล้วกินไม่บอกเลยนะ ให้เราสงสัยกันตั้งนานโอ้โห มาทุกคนตอนนี้โอ้โหตู้เย็นตอนนี้ตู้เย็นคือเต็มแล้วเรียบร้อยแล้วเรา มันยังกินไม่หยุดแล้วเราก็เชื่อว่าภายในหนึ่งอาทิตย์มันจะหมด
มาดูกันว่าไป
<laughs> ไอเนี่ยนาทีคนแรก โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาขนมที่เหลือไปแจกคนในสตูโอเคปะวันนี้บอสเยลโล่เข้ามาเยี่ยมชมครัวของเรานะบอสบอสจ้า
เอาแล้วทำไมกูว่ามาอยู่ตรงนี้ล่ะ
เออไม่รู้
ทำไมไฟจะ
ไม่ไฟมันขาดเหลือแต่หลอดนู้น
อันนี้ลูกพี่เราทำอะไรอ่ะ
ก็คือเคลียร์ตู้เย็นเอาของในตู้เย็นที่แบบมันไม่น่าพึงประสงค์อะออกมาอันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งให้หมดแล้วก็ซื้อของใหม่เข้าไปของในตู้เย็นนี้บอสเยลโล่สามารถหยิบกินได้ตามสบาย
เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นถูกต้องไหม
ใช่แล้ว <laughs> มีขนมกินหน้าคอมตอนเล่นเกมแล้ว
เฮ้ยมีน้ำตาลสดผมด้วย
ใช่แต่มันไม่เย็นนะมันยังไม่เย็นเลยมันต้องแช่ก่อนเออเออไว้ไว้อร่อยโอเคเจอกัน
ขอให้หาย
ยาย
โอ้ยตกใจ
พาไปดูตู้เย็นอดีตมันมีอะไรตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยปูไม่ได้หยิบอะไรในตู้เย็นไปนะวันนี้ยังไม่ได้ทำกับข้าวเนี่ยถามดิวดู
ร้อนตัว
ยังไม่ได้ทำกับข้าวอะไรเลย
แล้วอ่ะ
ดิว
ครับ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูอะไรในตู้เย็นฮะ
มาชวนเขาไม่ใช่เหรอ
ปุ๊กเปิดตู้เย็นครับเปิดตู้เย็นครับ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ใช่
แกล้งก็ได้แกล้งก็ได้
แช่แด แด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 
ไม่ไม่จริงๆปูไปซื้อด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่ปูไม่คิดว่าเขาจะจัดเข้าหมดไงปู
ไม่หมดมันยังอยู่ในกองข้างหลังอีก
อ๋อ ใช่ไหมเพราะปูลงเงินไว้เลยว่ายังไงก็จัดไม่หมดไอ้แน่นอน
ใช่
เงินขายเหรอเนี่ย
ไม่ขายสวัสดิการจากช่อง KOT Green ให้น้องในสตูดิโอกินกัน ไอ้แบงค์
เดี๋ยวนะ
มาดูตู้เย็นเรามาดูตู้เย็นเราเน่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 
ไวอะไร
โอ้ ยังไม่อดตายแล้ววะ
หยิบ
เย้
หยิบได้เลยตามอัธยาศัย
กำลังสิ้นเดือนพอดีเลย
สิ้นเดือนเป็นสิ้น
เกือบสิ้น
อันนี้
แต่
อันนี้หยิบได้เลยไหมอ่ะ
แต่ขอให้เริ่มหยิบพรุ่งนี้ดีกว่า
เอาเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่แช่อันนี้ไว้อันนึง มันน่าจะเย็นเร็วสุดเนี่ย
อุ๊ยขอบคุณ
เพราะว่าตรงเนี้ยมันเต็มแล้วมันใส่ไม่ได้พี่โป๊ะ
ลบเลยละกัน
เอ๊
ทำไม
นะ
ทำไม
ฮะ
ไม่กูเอามาทำไมล่ะ
ไปทุกคนสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ถ้าคลิปหน้าใครอยากให้ก็กินทำอะไรหรือว่าทำ challenge อะไรหรือว่าทำอาหารกระทะยักษ์อะไร
นี่นี่เลยนี่เลย
คอมเมนต์มันด้านล่างเลยได้เลยนะครับผม
เขาเสียงดังกันมากเขาไม่สนใจอะไรกูเลย
เฮ้ยของเล่นดีกว่าของเล่นดีกว่า
เราของเล่นแล้วอ่ะ
ได้ตัวอะไรวะ
โอเคไป เราไปกันเถอะเออ
ไปดีกว่าเนาะ
บ๊ายบาย
เฮ้ย
บ๊ายบายจ้า
แกะรัวเดี๋ยวยังไม่ถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอา
เธอแกะขนมเยอะกันจังอ่ะ
เอาของเล่น
เอาของเล่น
ของเล่นนะ
โอ้โห
เอาแล้วเขาจะเล่น
เฮ้ย
ไม่
อะไร
ชอบชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ตัว
กินแล้ว
แซ่บไหม
นี้เท่ใช่แซ่บ
แซ่บเหมือนพี่ก๊อตไหม
เฮ้ยเนซุโกะเนซุโกะเนซุโกะ
ไม่ เอ้ยนี่สิก็เอ้ยชอบ อีหัวเหลืองอยู่ไหนอ่ะ
หัวเหลืองอ่ะเรามาลุ้นกัน
อ่า
ไอ้นี่น้องหัวเหลืองอยู่นี่อุ้ยน่ารัก
ยังไม่ซ้ำเลยนะ
อร่อย
อะไรกินแล้วเนี่ย
ใช่
อร่อย
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยหอมเนี่ยหอม
ใช่ ของที่แมคโครอร่อยทุกอย่าง
อร่อย
เทนกินเทนกิน
อร่อยนะ
โอเคไป บ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ